ประสบการณ์จริง ยกมือท่วมหัวอนุโมทนาสาธุ ขอปลดหนี้สิน ว่าคาถาปลดหนี้ของหลวงปู่ทวดพลิกกลับมารวย เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของสาวสายมูท่านหนึ่ง ที่เธอเล่าว่าชีวิตเธอรอดพ้นวิกฤตมาได้เหมือนปาฏิหาริย์หลังจากเครียดแทบขายบ้านทิ้ง เพราะเป็นหนี้สินการเงินติดขัด เพื่อนคนไหนที่กำลังเครียดลองใช้วิธีเดียวกับเธอก็ได้ ไม่เสียหาย ไม่ได้ลงทุนอะไร เธอมีกำลังใจขึ้นมาเพราะสวดคาถานี้ นั่นคือคาถาปลดหนี้ของหลวงปู่ทวด โดยวันหนึ่งเปิดไปเจอคลิปสอนสวดคาถาปลดหนี้ ตอนนั้นก็ไม่ได้เชื่อ แต่ก็ไม่รู้จริงๆ ว่านี่เป็นคาถาของหลวงปู่จริงๆ หรือไม่ แต่เห็นว่าให้ระลึกถึงหลวงปู่ทวด พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงอภิญญา ที่พอเห็นภาพและนึกถึงเรื่องเล่าจากบางคนที่เคยเล่าไว้ว่าท่านมาช่วยอย่างไรบ้าง เกิดน้ำตาไหลพราก รู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาในบารมีของหลวงปู่ คิดว่าลูกช้างเดือดร้อน หันหน้าไปพึ่งใครไม่มีแล้ว วันนี้ขออธิษฐานจิตพึ่งหลวงปู่ทวดช่วยให้รอดพ้นวิกฤตในคราวนี้ด้วยเทอญ ตอนนั้นด้วยความที่ไม่มีทางออกหนี้สินรุมเร้า ขยับตัวจะทำการสิ่งใดก็ติดขัด เอกสารทวงหนี้ โทรศัพท์ทวงหนี้มาไม่เว้นแต่ละวันจริงๆ ของก็ขายไม่ดี ผัวก็ทิ้งไปอยู่กับเมียน้อย จนต้องแบกรับภาระทุกอย่างไว้คนเดียว เงินไม่มีติดตัวสักบาท ต้องต่อยอดจากการขายของที่ลงทุนไว้ หมุนแทบไม่ออก นอนก่ายหน้าผากทุกวัน ขอให้ลูกและครอบครัว ผ่านพ้นวิกฤตทางการเงินไปได้ในเร็ววันเถิด คาถาของหลวงปู่ทวดที่เป็นที่นิยมสวด ท่านว่าศักดิ์สิทธิ์นัก ตั้งใจลำบาก หาทางออกไม่ได้ ระลึกถึงหลวงปู่ทวด ขอบารมีท่านช่วย ให้พ้นการตกทุกข์ได้ยาก หนี้สินรุมเร้า เดือดเนื้อร้อนใจ ขอให้กลับมามีทรัพย์ ขยับจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทอง คาถาปลดหนี้หลวงปู่ทวด ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าว นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะทาพุทโมนะ ให้ผู้สวดพระคาถาอยู่ในอิริยาบถสบายๆ จากนั้นให้ผู้สวดนึกภาพของหลวงปู่ทวดไว้กึ่งกลางระหว่างหัวคิ้ว เพื่อเจริญสมาธิภาวนา แล้วกล่าว ด้วยบารมีของหลวงปู่ทวด ช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นให้หมดสิ้นโดยเร็ว แล้วเราก็หวังว่าทุกคนจะผ่านหนี้สินที่รุมเร้าไปให้ได้นะคะ สวดแบบนี้ 1 จบก็ได้ 3 จบก็ได้ 9 จบก็ได้ 108 จบก็ได้ แล้วแต่ตามที่สะดวก แล้วแต่กำลัง แล้วแต่ความศรัทธา สวดน้อยก็ได้อานิสงส์มาก ได้ระลึกถึงท่านมากก็ได้ ถ้าจิตใจเราแน่วแน่มากพอ สวดก่อนนอนเป็นประจำทุกคืน ผู้หญิงคนนี้บอกว่าชีวิตเธอรอดพ้นวิกฤตมาได้ เพราะเชื่อว่าหลวงปู่ทวดบันดาลช่วยให้ทุกอย่างราบรื่น หลุดพ้นหนี้สิน ค้าขายดีขึ้น มีความช่วยเหลือเข้ามามากขึ้น สาธุ สาธุ สาธุ